คลิปนี้ตระกูล M 6 คันรวด M น้องเล็กถูกใจวัยรุ่น สีขาวภายในแดง คาร์บอนจัดเต็มทั้งภายในและภายนอกกับ M2 F87 Coupe เลขไมล์เพียง 20,000 นิดสนนราคาอยู่ที่ 2.59 ล้านบาท M3 E92 M ตัวคลาสสิก เครื่อง V8 NA รถแท้ออกศูนย์ปี 2008 เครื่องเกียร์โอเวอร์ฮอลใหม่ เลขไมล์เพียง 80,000 นิด สนนราคาที่ 4.29 ล้านบาท M3 F80 LCI ตัวรถสีเทาตัดกับล้อสีทองภายในสีแดง ซิ่งสุดๆ เลขไมล์เพียงหมื่นนิด สนนราคาที่ 2.89 ล้านบาท มาถึงพี่ใหญ่ตระกูล M 2 คันกับ BMW M5 F10 LCI เครื่องยนต์ V8 Bi-Turbo คันแรกแนวสปอร์ตสีเทา Hockenheim ภายในสีแดง part คาร์บอน เลขไมล์เพียง 30,000 นิด สนนราคาที่ 2.89 ล้านบาท ส่วนคันนี้สไตล์เรียบหรู สี Pure Metal Silver ภายในสีดำ เลขไมล์เพียง 20,000 นิด สนนราคาที่ 2.29 ล้านบาท และคันสุดท้ายกับ M6 E63 เครื่องยนต์ V10 NA รุ่นสุดท้าย รถแท้ออกศูนย์ปี 2005 เลขไมล์เพียง 70,000 นิด สนนราคาที่ 3.39 ล้านบาท สนใจรับ M ไหนกลับบ้านก็ติดต่อมากันได้เลยที่ M-Tec Auto Car